การขวนขวายเพื่อพัฒนาตนเอง ยกระดับชีวิตตนเองให้สูงขึ้นเหมือนดอกบัว ที่เกิดใน โคลนตม แต่พยายามยกระดับตัวเอง ขึ้นมาบาน สะพรั่งอยู่เหนือน้ำแม้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายก็พยายามทำตนให้เป็นเช่นนั้น คณะพระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ การพัฒนาตนเองและยกระดับชีวิตตนเองนั้นเป็นภาระหนักมากของชีวิตลำพังสติปัญญาของข้าพเจ้าทั้งหลายย่อมยากเหลือเกินที่จะพัฒนาตนเองให้สม
ข้าแต่พระ สรณังคัจฉามะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ พุทธมานุ เอาเงยขึ้นช้าๆ
คุณครูทุกท่านนะคะที่ สอนพวกหนูมาจนถึง ทุกวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอโทษที่เรียนไม่ค่อยดีครับ
สัญญาไหมว่าจะเรียนจะจะดีกว่านี้
ครับ
บอกคุณครูดิ ว่าว่าดังคุณครูครับ
คุณครูครับ
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ลูกศิษย์คนนี้
ลูกศิษย์คนนี้
จะตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
จะเชื่อฟัง
จะเชื่อฟัง
คำสอน
คำสอน
จะเป็นคนดีให้ได้
จะเป็นคนดีให้ได้
ผมขอโทษ
ผมขอโทษ
ที่ได้ทำ
ที่ได้ทำ
อะไรก็ตาม
อะไรก็ตาม
ที่ให้คุณครูไม่สบายใจ
ให้คุณครูไม่สบายใจ
ผม
ผม
จะไม่ทำ
จะไม่ทำ
ลูกศิษย์คนนี้
ลูกศิษย์คนนี้
ขอสัญญา
ขอสัญญา
จับกลุ่มนินทาครู แต่เธอหารู้ไหมว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูได้ทำให้กับเธอนั้น ด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี มีลูกศิษย์บางคน เป็นศิษย์ ที่เรียกว่า ลิงบอกเจ้า ต่อหน้าคุณครูก็ทำดี ลับหลังคุณครูก็ ไม่สนใจนำพาในคำสอนของคุณครู ศิษย์ที่ดีจะต้องฟังคุณครู คนโบราณท่านจึงบอกว่า มีความรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน นะครับนักเรียน นักเรียนตั้งใจหลับตานึกถึง คำสอนของคุณครู
สองท่อน คนจับจับให้เร็วคนหนีหนีให้ไว ถ้าทำได้ ไม่ต้องกล้วยส้มกล้วยส้มพร้อม จับครับ ใครโดนจับหรือโดนจับได้ทั้งคู่ยืนขึ้น อ่า เอาละ เริ่มใหม่กติกาเริ่มใหม่นั่งที่เดิม นั่งที่เดิม เข่าชนกัน เริ่มใหม่กติกาเริ่มใหม่นั่งที่เดิม นั่งที่เดิม เข่าชนกัน